ไปเอาไป
ปลานิ่นครับพี่น้อง
ปลานิลครับ
เอานี่กว่านี่ไหม
ปล่อยเด้อ
ปล่อยแจ้งมึง
เพราะว่าเดี๋ยวเขาเจียวน้ำเก่าเขาก่อน น้ำเก่าเขาก่อนครับไอ้อีลาบักลา ไปเด้อไปเด้อไปไปเด้อ
ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ
ไปเปล่าไป
สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับ มื้อนี้เอาปลามาปล่อยครับพี่น้อง
ไป
เป็นปลากระนวลปลากระโห ปลาใน ปลาอีสบ ปลานิ่นน้ำครับ ครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาปล่อยสาเทิงก่อน2 ถุงครับเป็นปลานิ่น เป็นปลานิ่นครับพี่น้อง ไอ้มอนเราสิปล่อยลง ซื้อมาอยู่สารคามครับพี่น้อง
ไว้รอบที่สองแล้ว
ปล่อยรอบที่2ครับในปีนี้น้ำของก็สิเขามา ครับเดี๋ยว ตกมาอีกรอบหนึ่งก็คือเต็มเลยล่ะครับนี่ ปูนเอาไปปล่อยหมองเลิกๆปูนในหม้อปูน ฮะ มันบ่มีน้ำหมองนี้ไหม
แก แกก็ไหวไปเอง
เอามาสดๆร้อนๆเลยครับ ดึงเลยดึงขึ้นไม่ได้ไปเกีย
ดึงขาดได้ปะ
ไม่ดึงอันนี้แม่ เออนั่นละ จะเฝ้าเทศแล้วเอาน้ำเขาเออน้ำไม่ใส่ก่อน
ปล่อยได้ปล่อย
ปล่อยไปเลยมันสิออกมันเอง
ช่วย
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวห่อน้ำไม่เขาก่อน แต่มันสีนอกน้ำนะครับ อันนี้เป็นปลานิ่นครับ เอาน้ำสาเขาก่อนในหมด ขอจักนาที2 นาที นี่มันเขา เอาละครับนี่ ออกไปออกไปละ ตัวใหญ่เลยตัวนี้
นั่น
ตัวบานนี่ ออกเลยมอออกไปเลย
มันก็เรื่อง
ฮะ
นี่ เร็วเร็วเร็ว
อ๋อ แม่เร็วเด้ออีหลาบักหลาไปแพร่พันธุ์ สูอยู่นี่ล่ะ ได้บ่ดีแล้วไป ปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลซีพีครับ ปล่อยให้กินตามธรรมชาตินี่ละ ไปละครับรอบที่สองครับพี่น้อง ไปสาต่อไปครับ หลักๆก็ที่ไปปล่อยโคกหนองนาโมเดลเนาะ ไป ไปปล่อยคลองน้ำบ่
อ๋อปล่อยใส่ตากูแล้วเนาะ
ไปครับพี่น้องรถเข้าไปบ่ฮอดครับ เดี๋ยวเอาไปเทละซาก่อน จัดแจงเอาพอ ไปเทละสา ว่างไปเลย
สามถุง
มีปลาอย่างแน่นี่ ฮะ
ปลานิล
เปลี่ยนเป็นกล้องหลังก็ได้นะ
ปลาทับทิม ปลานั่นถึงนะ ปลากระโห้สิ
มีปลาในคือ พ่อไป น้ำก็สีบ่
เดี๋ยวลงกันปลานิลสองไป ฮะ
ท้องแล้ว บอกน้ำแนมวด
ปลาทับทิมบ่
คลองแถวนี้สิเป็นปลาสลิดนะครับแถวนี้ ปลาสลิด
แห้งเลย
ปลากระโห้
น้ำก็เต็ม
กระโห้ไม่มีศพ
เงาๆเนาะ
เต็มแล้วครับแต่ท่านได้ลวดน้ำงานหน้าครับ
มันกันมาเงา
ปลานิลยี่สบ นิลสอง
ต้นแค่ต้นกล้วยแน่
ปลานิลบ่ได้แบ่งครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4
ฟักทองครับบักอือ
1 2
ไป
พี่แม่มาเบิ่งปลาพี่แม่มาไทยแล้วมื้อเช้า มาเบิ่งหลังๆมื้อนี้คือปล่อยปลาไอ้มอด
ปาน ในบ่น
ปลาในล่ะสีแดงอ่ะ
ปลานิ่นครับ
จะสั่งกับปลาทับทิม
อันทับทิมนั่นถุงหนึ่ง
ถุงเขียว
ทับทิมสองถุง
ถุงเขียวจะเป็นปลานิ่นซีพี่ครับ
เบิ่งกันนะ นี่ทับทิม
นี่ปลาทับทิม
นี่ทับทิม
ไปเที่ยวอันนั้นจะแบ่งน้ำพอแบ่งอันนั้นแบ่ง ไป
โอ้ยกินนั่นเอาไปอีก
แม่มวดน่ะดิ
นะครับพี่น้อง ตัวนี้โอ้ตาย
ที่แยกเป็นสองบ่อครับ อยู่น้ำคลองนี่บ่ได้ปล่อยนะครับ เพราะว่าน้ำคลองจะเป็นปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติครับแถวนี้ สิปล่อยอยู่สาเพราะว่าอยู่สา ปลาธรรมชาติที่ บ่ค่อยได้เข้าครับ บ่มีทางเข้า นี่เป็นบักอือ หน่วยใหญ่แน่นะครับ แต่ท่านได้พ่อเก็บนี่เป็นทั่วดินครับ นี่คือหม่องเราสิปล่อย สาแรกครับ
แบ่งก่อนเป็นไงสิแบ่ง
ปลานิลนั่น
อันใด
เอานี่ปล่อยก่อนบ่แบ่งนี่ นี่ปลานิล
ปล่อยปลานิลก่อนนะครับพี่น้อง
ปลานิลครับบ่อนี่สิปล่อยอยู่7ถุงครับ
สาม ปลานิลกัน อันนั้นเบิ่งกะขนาดมันทับทิมอันใดทับทิมอันใด อันไหนเบิ่งขนาดมัน ไป
อันนี้ นี่ละปลาในเนี่ยน้ำมาเนี่ย
อันนี้เด้อ
คือกันแท้
พี่ดิ
อันนั้นปลาทับทิมอันนั้นน่ะ คือกันพอ
มันมีอีกถุงหนึ่ง สีแดง
ปล่อยนี่รถ
ฮะ
ปล่อยนี่มันรถนี่ เอามาเหรอ
ปล่อยโลดพอ
เอาปล่อย
ปลานิลครับพี่น้อง
ปลานิลครับ
เอานี่ปล่อยนี่ไหมนี่ปล่อยแดงนี่
ปล่อยเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเจียวน้ำเก่าเขาก่อน น้ำเก่าเขาก่อนครับ ก็ชันชัน ไปแล้วก็ไปแล้ว ก็ไปแล้วครับ มันเป็นที่ไรมันออกเลยมัน ไปก่อน บ่อันไหนอีกพอนี่
นั่นละสามถุงปล่อยหมดเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิแบ่ง
นี่บ่ อันนี้ทับทิมครับอันนี้
อันนี้ ปลา
ทับทิม
ยี่สก
ปลาอีสกสิแบ่งเป็นสองสาครับ
โอเค
ปลาอีสก หาวขนาดครับปล่อยลงน้ำใหม่ๆนี่
กินไว้ มัน
ทับทิมอีกถุงหนึ่ง
ทับทิมจะเป็นสองถุงครับ อันนี้เป็น
นี่ปลา
ปลานิ่นซีพี
ซีพี
ปลานิ่นซีพีครับปลานิ่นหมัน ปลานิ่นทำหมัน
ปลานิ่นผมจะปล่อยปลานิ่นออกด้วยครับผมพี่น้อง ไปอีลาบักลา ไปเด้อไปเด้อไปไปเล่นเติบโตอยู่ในบ่อไง ไป ปรับสภาพน้ำไปแล้วก็ไปผมไปหากิน ฟังทางผลก็มีกว้างจังยังนี่ อันนี้ปลาทับทิมครับ แล้วปลานี่ปลานิ่นแดงเนาะ
อันนี้ก็โห่ก็โห่
อันนี้จะเป็นปลากระโห้ครับ ปลากระโห้ที่ตัวน้อยอยู่ครับ มาปล่อยนี่จะเป็นปลากินพืชครับทั้งหมด เป็นปลากินพืช
ถูกไหมพอ
ปลากระโห้ปลาหมู่นี่มันมักน้ำ เลิกครับ
ไม่รอพอ
นั่นน่ะอันนี้ปลา
มักน้ำลึก
เอาที่คุณเลือกกัน
นิล
ไม่จะไปปล่อยวันนี้
เออไปตาพุ่นเลย พอดีที่ไปด้วย ปลานิล
สานี่ก็ ปล่อยซ้ำนี่ครับสานี่ ทยอยปล่อยเรื่อยๆครับ
เอานี่ เอาไปเพื่อเราไปเลย
ไปอีกสาหนึ่ง มีสองสาครับ อันนี้เป็นถั่วครับ ถั่วค้าง
ตามมาให้ท่าน
อันนี้ก็เป็นพวกมัน นี่ก็เป็นอีกคลองหนึ่งครับ สิแบ่งเป็นสองส่วนครับ สระนี่ กับคลองใส่ไก่พวกนี้ครับ
ทางพี่ช่วยหมด
ที่นี่ก็ปลูกหญ้าอ้อมสระครับ กันดินถล่มลงไป น้ำสระนี่ก็เกือบๆ สิเต็มแล้วครับ เพราะว่าสองสามมื้อมาว่าหั้นฝนแฮงขนาดครับ อยู่บ้านผมนี่ จะเป็นคลองใส่ไก่ครับนี่
ลงมาได้อยู่นี่ มีปลาใน ปลาอีสบ ปลานิล แส่ปลานิลก่อน เดี๋ยวปรับสภาพก่อน
เอาน้ำเข้าในถุง น้ำอยู่สระเข้าในถุงเพื่อให้ปลามันปรับสภาพกับน้ำก่อนครับ
ปลาอีสบ นี่หยังคือตัวน้อยแท้นี่
ปลากระโห้ สระนี่ก็สิเป็นปลากินพืชครับ ปลากินพืชคือกันกับสระว่างหั้นครับ
ไปเด้อ อันนี้ปลานิ่น ไปอยู่บ้านหลังใหม่สู่ กว้าง ไปแพร่ลูกแพร่หลาน ลงแม่นางนี่ อันนี้ปลาอีสบอันนี้ ปลาอีสบ
ปลาอีสกครับ
ไปสาไหม มันมานเด้อ อุดมสมบูรณ์เอาไม้มานะ อันนี้ปลาอิหยังก่อนนี่
ปลากระโห้
ปลากระโหน้อย
ปลากระโห้
ไปสู่แม่เร็วๆเด้อกระโห
อยู่นำกันเลยครับปลากินพืช
บ่ออกจากสาเด้อ ที่นี่ละ เดี๋ยวสิมีคนเอาอาหารมาให้กินดอก ขายนี่หลายหม้อ
ดินก็บ่ค่อยถล่มแล้วครับมันเป็นดินแก่นดินโพน แถวนี้
ปลาใน
แต่ในบ่ได้ปล่อยปลาคน
นี่กันละ
นี่
นี่ก็ปลานิ่น พอเสียอาหารไม่ให้มันกินมานี่ เดี๋ยวดินมัน
ท่านได้เที่ยวสิ
โอ้ยบ่เบิ่งเขาอันวิธีการเฮ็ดเนาะ
เอออันนี้มันก็ไปอยู่แล้วนี่คน
ตรงนี้หลักการเอาน้ำเขาก่อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดีอยู่ป่านนี้
เอาน้ำเขาก่อนจังซี่ เอาปล่อย ไปหากันเด้อ ไปแพร่พันธุ์ต้องทางคุณแบบนี้ ไปอ้อมสาเด้อสู อันนี้กับปลานิ่นนะครับพี่น้อง โอ้ย ไม่อยากบอก
บ่ทันหมดเลย
ไป แล้ว ร้อย ก็ขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชม <laughs> พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ